กลับมาช่วงนี้นะคะกับช่วงเรื่องราวดีๆจากวานิสสาคลินิกค่ะ แล้วแน่นอนวันนี้โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่แล้วเนี่ยนะคะต้อนต้อนรับคริสต์มาสด้วยวันนี้บอกเลยว่าแรงมากจริงๆต้อนรับเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปาร์ตี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปาร์ตี้นะคะผู้ดูแลลูกค้าในส่วนของการแบบว่าประสานงานดูแ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ลนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีด้วยนะตอนนี้
ค่ะ
ดูแลทุกคนที่เข้ามาในวานิสสาคลินิกเลย คือกลับไปคือต้องสวยแน่นอนครับ
แล้วรู้เลยว่าตอนนี้ลูกค้าเยอะมาก
เยอะมากให้การตอบรับดีมากในเรื่องของการแบบความงามทุกอย่างครบวงจรที่วานิสสาคลินิกของเรา
ดิฉันแอบเห็นเมื่อวานเขาเริ่มจั่วหัวโปรโมชั่นช่วงคริสต์มาสปีใหม่กระหน่ำมากนะ มีเออมีการจอง
สุดๆเลยครับเรียกว่าคืนกำไรให้กับลูกค้าที่แบบอ่าแฟนรายการลูกค้าของวานิสสาคลินิกว่าคุ้มสุดๆในช่วงแบบส่งท้ายปีนี้ด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ครับ
อื่นบอกคุณผู้ชมก่อนท็อฟฟี่อยากให้ add ไลน์ก่อน เพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อวานเนี่ยถ้าคุณไม่มีไลน์
เออ
Official เขาคุณพลาดเลยเพราะดิฉันอยู่ดิฉันแบบกดไม่ทันนะ
พลาดมาก ใช่
ดิฉันรีบส่งให้เพื่อนแคปชั่นแล้วส่งให้เพื่อนสุดฤทธิ์นะ
เออ ใครที่เล่นไลน์นะคะ
เออ
เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วละไลน์เธอตอนนี้เพราะว่าแหมมันกำลังฮิตนะคะ เพราะฉะนั้น add ไปนะคะที่ แอท วานิสาคลินิกนะคะ กับเรื่องโปรโมชั่นต่างๆนะคะ คอร์สต่างๆในราคาสุดพิเศษนะคะ สิ่งที่จะเอ่อวานิสามีมาฝากนะคะ เขาจะอัปเดตทางไลน์ตลอด
เรียกว่า
ใช่
เราก็จะรู้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา
ใครใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ใครที่มีพวก Official คือจะแบบได้สิทธิพิเศษมากมายใน Official ของเราในไลน์ของเรา
ใช่ซึ่งแบบเมื่อคืนเนี้ยคุณผู้ชมรู้ไหมถ้าคุณผู้ชมมีไลน์คุณผู้ชมจะรู้เลยนะคะ
ค่ะ
อยู่ดีเขาก็มาสิทธิพิเศษด่วนมากถึงสามทุ่มถึงสี่ทุ่มอย่างนี้นะคะ
เออ
เป็นราคาพิเศษแบบคุณต้องรีบจองอะ่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีไลน์คือคุณไม่ได้รู้นะคะ
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี้ยขายโบท็อกซ์ราคาพิเศษจริงๆต้องบอกแบบนี้
จริงป่ะ
ใช
ใช่
สำหรับลูกค้าพิเศษทางไลน์
่
ถูก
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์วานิสาคลินิกนะคะ ด้านเอ่อจอขวามือของคุณผู้ชมสีเขียวๆนะคะ แอดวานิสาคลินิก add ไลน์เข้าไปเลยนะคะ
ค่ะแต่
จะได้เป็นเพื่อนกัน
แต่วันนี้มาเนี่ยมาอัปเดตโปรโมชั่นพิเศษเลยช่วงวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
ค่ะ อืม
นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวา
ครับ
คุณขาใครที่เกิดเป็นลูกค้าของวานิสาคลินิก คุณซื้อเข้าไปซื้อคอร์สเขาคุณปาร์ตี้ใช่ไหม
ครับ
ยอดครบเนี่ยนะคะ จะมีของสิ่งต่างๆที่เขาจะมอบให้เยอะมาก
เรียก เรียกว่าทุกการซื้อครับ หลังจากที่ลูกค้าซื้อโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่
ค่ะ
สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อปุ๊บ คุณได้ของแถมทันทีเลยครับไม่ต้องรอเลย
ถูกต้อง
คุณได้แถม
มีอะไรแถมบ้าง มีอะไรแถมบ้างลองบอกหน่อยสิ
เยอะมากไปยันแบบการฉีดหน้าใส่พวกโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรอย่างนี้ เราแถมให้ลูกค้าไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือหนึ่งในเดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังแล้วกันคุณเข้าไปซื้อเนี่ยนะคะ
ครับ ใช่
นอกเหนือจากของที่คุณจะได้แบบทันทีแล้วเนี่ยเมโสไว้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ป่ะเมโสไว้ Fat Burner
โปรแกรม อ่าใช่เนอร์
Oxy Bright นะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับแพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงสนเจิ้นจูไห่สามวันสองคืน
ครับผม
แล้วก็ได้สิทธิ์ลุ้นรับ ไอโฟน หก เอส อีก
เรียกว่าคุณได้ซื้อความสวยกับโปรโมชั่นของจากเรา
ค่ะ
ได้เลย ได้โปรโมชั่นของรางวัลอีกสี่โชอ่าสี่ชั้นด้วย
สี่ชั้นเลยอ่ะ
โชคสี่ชั้น
โชคสี่ชั้น
เออ
คือหนึ่งเข้าไปตั้งแต่เข้าไปตั้งแต่วันนี้สิบแปดใช่ไหมไปซื้อคอร์สใดคอร์สหนึ่ง
ซื้อได้แถมอ่า ใช่ ครับผม
ซึ่งซื้อราคาลดอยู่แล้วด้วยนะเออ
ในราคาลดอยู่แล้วนะคะที่เรานำเสนอกันไปบางทีลดมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซื้อคอร์สเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บได้รับของแถม
ปุ๊บ
ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเมโสหน้าใสไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆอีกหนึ่งคอร์สแถมฟรีๆอีกจากนั้นยังไง
ใช่ และยังได้ลุ้นจับของขวัญ
ใช่ค่ะ
จับรางวัลขึ้นมา
เรียกว่าจับปุ๊บคุณได้ของรางวัลทุกรางวัลที่การจับ
และฉันจะบอกให้นะสิทธิ์การจับฉลากลุ้นรับของรางวัลเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับผม
Bring up สิบครั้งฉายแสงกระตุ้นคอลลาเจนสิบครั้งโบท็อกร้อยยูของรางวัลที่เขาแจกคุณนะคะ meso fat หนึ่งคอร์สโบท็อกร้อยยูบวกฟิลเลอร์หนึ่งซีซี
ค่ะ
ใช่
เลเซอร์หนึ่งคอร์ส
อืม
ใช่ครับผม
ทุกยอดเลยนะคะเขาบอกมี premium gift set อีกต่างหาก
แล้วก็ มีการฉีด พี อาร์ พี ที่เราเคยมาแนะนำไปแล้วก็มีการสักคิ้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
หกดี ด้วยเออเลิศตรงนี้
อุ๊ยตายแล้วจากใครก็ไม่รู้
เออ
ใช่
เออนะคะ
มีอะไรอีกล่ะเลเซอร์กำจัดขนอีกหนึ่งคอร์สอ่ะกำจัดขนวันนี้ฉันอยากไปมากเลยฉันจะกำจัดทั่วร่างกายผิวพรรณจะได้เนียน
ค่ะ โอ้เนี่ยจับฉลากได้เยอะมากไปทุกอย่างอาหารเสริมอีกอุ้ยเยอะมากเลย
และ อ่านอกจากลุ้นจับของรางวัลแล้วปุ๊บยังได้ลุ้นไปเที่ยวฮ่องกงเซินเจิ้นจูไห่ตักเหลาด้วย
ค่ะ
สามวันไปฟรีเหรอคะ
ใช่ มูลค่าห้าหมื่นบาทไปฟรีแต่มูลค่าห้าหมื่นคือจับขึ้น
อ๋อเหรอ
ครับผมใช
มาแล้วไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
่ แล้วก็ได้ลุ้นรับ iPhone หก เอส ด้วย
ตายแล้วสิบหกกิกนะหนึ่งรางวัลนะ
อ่า
เออ
เรียกว่าเราแบบลดโปรโมชั่นให้ลูกค้าและยังแบบได้แถมได้แบบมีโชคหลายชั้นให้ลูกค้าในช่วงส่งท้ายปีนี้ด้วยครับผม
เออเพราะฉะนั้นใครที่เล็งในเรื่องของเอ่อช่วงท้ายปีใหม่นี้บางที
นี่นะคะ
ครับ
อาจจะชวนคนใกล้ตัว
ค่ะ
อาจจะชวนเพื่อนฝูงนะคะไปซื้อคอร์สความสวยความงามเป็นของขวัญให้กันและกันฉันก็ว่าเป็นการดูแลกันแบบอย่างดีนะ
เออ ใช่ ถูก ดีนะ
เป็นคนพิเศษแล้วก็ที่สำคัญเป็นคอร์สแบบราคาถูกแล้วก็มีของแถมมากมายที่วานิสาคลินิกจริงๆอยากจะให้เน้นย้ำด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์วานิสาคลินิกต้องรีบ add ไลน์เข้าไปนะคะรวมถึงเน้นย้ำในเรื่องของสาขาหน่อยเพราะคุณผู้ชมบางคนยังไม่ทราบว่าเอ๊ะฉันจะไปทำที่สาขาไหนบ้าง
ครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะมีสี่สาขานะครับสาขาแรกคือสาขาพหลโยธินตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาขาประชานิเวศหนึ่งนะครับแล้วก็สาขารามคำแหงยี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สาขาต่างจังหวัดคือสาขาขอนแก่นครับผม
นี่แฟนคลับเรา
เป็นสาขาใหญ่เลย
พี่แหม่มขอนแก่นแฟนคลับรายการเราไง
ค่ะ
พี่แหม่มชวนเพื่อนนะคะเพื่อนสาวนะคะไปทำหน้ากัน
ชวนกันไปได้เลยนะครับ
ที่วานิสาคลินิกนะคะที่ขอนแก่นได้เลยนะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะคุณถ่ายรูปหน้าจอไว้นะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ นะคะ
ค่ะ
รีบเลยแล้วก็ add ไลน์ Official Line ของเขาไว้ที่ แอท วานิสาคลินิกเพราะว่าคุณจะได้รับรู้ข่าวสารต่างๆเผื่อคุณฟังเราไม่ทันหรือเพิ่งเปิดมาเจอเราคุณรีบโทรไปก่อนว่าเนี่ยขอจองก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปละ
ได้
ขอเข้าไปคุยกับสิทธิพิเศษหน่อยมันเยอะมาก
ได้ครับ
นะคะ คือหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปคลินิกเนี่ยแล้วเวลาเราเดินเข้าไปในคลินิกเนี่ยบางทีเราก็แค่จะไปถามว่าราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ทำอันนี้เท่าไหร่พอเราได้ราคามาปุ๊บเรารู้สึกพอใจแล้วแต่คุณเชื่อไหมพอพอใจในราคาเราซื้อแล้วเรารู้ว่าเราต้องได้ของแถมอะไรอีกเยอะแยะมากมายมันดีมากเลยนะ
ดีสิ
แล้วคนไทยอ่ะเราอ่ะไม่ต้องคนไทยหรอกเราเอาตัวเราเนี่ย
ชอบของแถมไหมครับ
ชอบมากของแถมยิ่งจับฉลากจับจับจับใหญ่เลยจ้ะ
ชอบชอบ
คือแถมอะไรฉันก็เอาหมดนะเธอ
หนูจ๋า ถ
ขอูให้ได้ของแถม
ก ใช่แล้วเนี่ย
ที่สำคัญเนี่ย ไม่ใช่ว่าแถมกันกะโหลกกะลานะ
แถมดีมาก
แถมแต่ละคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ
บางครั้งของแถมเนี่ยมูลค่าสูงกว่าสิ่งที่ลูกค้าซื้ออีกครับ
เออ
นั่นไงเห็นไหมสมมุติว่าวันนี้ฉันเข้าไปซื้อโบท็อกสมมุติร้อยยูตึมจับขึ้นมาได้นี่จ้ะ
ค่ะ
พี อาร์ พี จ้ะหนูจ๋าสมมุติ
เออ
พี อาร์ พี ก็ราคาสูงเหมือนกันนะใช
แพงเลยเห็นไหม
ราคาแพงเห็น่ไหม
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็รู้สึกคนที่ add ไลน์วานิสาคลินิกก็จะได้รับนะคะ แถมอะไรนะ ซื้อหนึ่ง ยู แถมอะไรอีกหนึ่ง ยู นะคะ ที่เราเคยนำเสนอกันมา
เรียกว่าซื้อโบท็อกหนึ่งร้อย ยู ตัวของนาโบตะนะครับ
ค่ะ
ถ้า add ไลน์ปุ๊บจะได้คูปองแรกซื้อนะครับ
ค่ะ
ฟรีอีกหนึ่งร้อย unit
เออเห็นไหม
นั่นไงในราคาแบบพิเศษมากเลย
อันนี้แค่ add ไลน์นะ
ค่ะ
ครับ
ยังไม่รวมโปรโมชั่นคริสต์มาสท้ายปีนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
คุ้มมาก เรียกว่า
นี่แล้วมีคอร์ส
ค่ะ
ลดกันสุดๆเลย
อะไรนะมีคอร์สอะไรน่าสนใจนะตอนนี้
ถามว่าโปรโมชั่นที่จะให้แนะนำให้ลูกค้าซื้อในช่วงนี้เนาะ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า นะครับ คือเป็นโบท็อกหนึ่งร้อย ยู นะครับ ของเกาหลีอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ลด
ฟิลเลอร์นะครับ หนึ่ง ซีซี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
หรือว่าการฉีดผิวขาวที่เคยมาแนะนำไป Big Up สิบ เข็มแถม สิบ เข็มในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ
อันเนี้ยคุ้มมากเลยคุณผู้ชมสิบเข็มแถมสิบเข็มหนูจ๋าฉีดให้ขาวไปเลยลูกแล้วขาวแบบหนึ่งขาวสวยใสแล้วดูแบบไม่เป็นผีแบบผีดิบเดินอะ
นี่อ่ะ ค่ะ
เรียกว่าขาวดูแบบดูมีออร่าเป็นธรรมชาติดูใส
มี
แล้วเพราะเราไม่ได้ใส่พวกสารอันตรายต่อผิวของเราอยู่แล้ว
ถูกและปลอดภัย
อืม
ใช่นะคะสิบแถมสิบเนี่ยสี่พันเก้าร้อยบาทใช่
นะครับ
นี่เรารู้สึกว่าซื้อคอร์สนี่
ไหม
สี่พันเก้าร้อย บาทดีๆจะได้รับของแถมอีกใช่ไหมมีคอร์สเมโซไว้อีกหนึ่งคอร์สป่ะ
เยอะ
เออคุณแถมเยอะเลยอะ
อันนี้รวมไปด้วยไหม
เรียกว่าลูกค้าซื้อโปรโมชั่นอย่างบอกครับ ทุกการซื้อได้ของแถมแน่นอนอยู่แล้วใช
ทุกการซื้อมีของแถม
แต่
่
หมดนะคะ
ว่าขึ้นอยู่
มีการจับรางวัลหมด
ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้ของแถมอะไรในการที่คุณไปซื้อหนึ่งคอร์สของเขา
และคุณก็ไปจับรางวัลอีก
ค่ะ
ถูกต้องจับรางวัลอีกได้อีก
อ่า ตามเงื่อนไขได้เลยครับผม
โอ้ตายแล้วมันเยอะมากจริง
เรียกว่าเราลดราคาแถมแล้วก็ให้ลูกค้าลุ้นแล้วก็
รีบ
โหสิพิเศษมากมายนะครับ
ลดลดแลกแจกแถมลุ้น
ใครสนใจเอาอย่างนี้ดีกว่า add ไลน์ที่วานิสาคลินิกนะคะ
สี่ชั้นเลยเออ
รวมถึงใครที่มีไลน์วานิสาคลินิกแล้วนะคะ หรือว่ายังแบบว่ายังไม่แน่ใจนะคะ กับการดูแลความสวยความงามของคุณ โทรไปติดต่อสอบถามที่หมายเลขด้านล่างหน้าจอนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ ได้นะคะ จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้ปรึกษาในเรื่องของความสวยความงาม เพราะอย่างหนึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ ใครที่จะทำความสวยความงามเดี๋ยวนี้ต้องมั่นใจ ที่สำคัญจะต้องปลอดภัย และต้องเลือกสรรคลินิกที่มีคุณภาพ
ใช่
ถูกค่ะ
มีคุณหมอคอยดูแลนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเห็นคลินิกนั้นก็แถม เห็นตรงนั้นก็แถม เห็นนี่ก็แถมวิ่งเข้าไป
ครับ
เออบางทีเราต้องดูด้วยนะคะ แต่อันนี้แหมต้องบอกตามตรงนะคะวานิสาคลินิกเนี่ยมีทั้งคุณหมอมาคุยกับเรา มีทั้งนักเทคนิคการแพทย์ มีทั้งที่ปรึกษาความงามผู้ใช้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ปลอดภัยแน่นอนที่สำคัญท้ายปีแบบนี้ โปรโมชั่นเก๋ๆแบบนี้ ช้าอยู่ได้ยังไงแพตตี้
ช้าไม่ได้นะคะ
กดโทรศัพท์สิจ้าฉันจะจอง
กดเลยรีบจอง
โทรได้เลยครับตอนนี้
ค่ะ
รีบจองเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถ walk in เข้าไปหาเขาได้ไปพูดคุยปรึกษาก่อนได้
ค่ะ
ได้ครับยินดีเลยครับ
เพราะว่าที่วานิสาเนี่ยก็จะมีคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญประจำคลินิกตลอดนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้วิเอ่อวินิจฉัยผิวหน้าก่อนดูผิวหน้าก่อน
ได้ครับมีการปรึกษา
เออ
consult กันฟรีก่อนด้วยครับ
ฟรีด้วยเนาะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะครับ
ตรวจเอ่อปรึกษาฟรี
ทีนี้ ฉันเคยไปปรึกษาเรื่องเรื่องจมูกห้าร้อยนะครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นพันแล้วค่า consult
ค่าปรึกษาเหรอ
ใช่
อ่ะแพงมากเลยอ่ะ
มีอันนี้รู้มาบางคลินิกนะคะ มีค่าพบหมอก่อน
ใช่
ให้คำปรึกษาก่อน
ขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะคุณ
ค่ะ
ครับผม
ปาร์ตี้ค่ะก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่นั่งดูอยู่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ซื้อยอดนะคะทุกยอดทุกคอร์สที่คุณไปเลยนะคะคุณจะได้รับค่ะของรางวัลที่เขาจะแถมให้คุณนะคะไม่ว่าจะเป็น Meso White หนึ่งคอร์สโปรแกรม Fat Burner Oxy Bright หนึ่งคอร์สนะคะและยังได้ลุ้นค่ะ
ลุ้น ลุ้น
รับแพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงเซินเจิ้นจูจูไฮสามวันสองคืนแล้วก็ได้สิทธิ์อีกลุ้น
ลุ้น
ลุ้น
รับไอโฟนหกเอส
รับไอโฟนหก อืมลด
เรียกว่าคุ้มมากนะครับ
คุ้มมาก แล้วก็ยังมีอีกนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ ซื้อตั้งแต่ หกพันห้าร้อย บาทขึ้นไปมีสิทธิ์จับฉลากลุ้นรับของรางวัลไม่ว่าจะเป็น Blink Up สิบ ครั้ง Meso Fat หนึ่งคอร์สการฉายแสงกระตุ้นคอลลาเจน สิบ ครั้งทุกอย่างให้จัดเต็มมากนะคะ
อาหารเสริม เลเซอร์ อาหารเสริมสัก
โบท็อก
พี อาร์พี
คิ้ว
ด้วยโอ้โหเรียกว่าของรางวัลเยอะมากนะครับเรียกว่าใครเข้าไปในวันนั้นน่ะลูกค้าได้ของแถมกลับบ้านไปแน่นอนทุกคนแน่นอนครับ
โอ้ตายครบ
แล้วดิฉันเชื่อว่าคุณเข้าไปคุณได้มากกว่าคุ้มหนึ่งเลยคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาการดูแลผิวพรรณที่ถูกต้องและปลอดภัยมันเป็นยังไง
อืม
ใช่ครับ
ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ไม่ใช่กะโหลกกะลาคุณจะบอกว่าก็ของถูกมันเอาของอะไรมาจะบอกให้นะคะหนึ่งเขาเป็นวานิสาคลินิกและเขามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาพูดให้คุณฟังตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูดอยู่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานผ่านอย.แล้วมีคุณหมอเป็นคนฉีดไม่ใช่บางคลินิกนะคะชื่อเสียงโด่งดังมีหลายสาขาเยอะแยะมากมายแต่ให้พนักงานมาฉีดตาบอดปิดข่าว
ค่ะ แล้วให้พนักงานมาทำ โนมาอันนี้ไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้
อืม
รีบ add ที่ไลน์นะคะ add วานิสาคลินิกนะคะ รวมถึงนะคะ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ ใกล้สาขาไหนไปที่สาขานั้น สี่สาขาทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นประชานิเวศนะคะ รามคำแหงแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
อ่าพหลโยธินครับ
พหลโยพหลโยธินนะคะ เข้าไปกันได้เลย
ตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าว
ตรงข้ามเซ็นทรัล
ตรงข้ามเซ็นทรัลเลยใช่
เลย
ลาดพร้าวค่ะ
เดินทางง่าย
คุณ คุณเดินมองมองมาฝั่งตรงข้ามจะเห็นเลยป้ายสีขาวเขียวแล้วก็มีนางแบบยืนสวยๆอยู่
แล้วก็บอกมาจากรายการ อีเมาส์ก็อสซิบ
เอ
ให้เขาแถมให้อีกค่ะคุณ
อ นะคะอาทีนี้คุณปาร์ตี้มีอะไรจะฝากบอกลูกค้าไม่บอกได้เลย
ค่ะ
ก็คือในก็คือก็ต้องฝากโปรโมชั่นนี้ครับสิบแปดถึงยี่สิบเก้านะครับคือโปรโมชั่นวันคริสต์มาสส่งท้ายปีนะครับต้อนรับปีใหม่ของเรานะครับอย่าลืมมาที่วานิสสาคลินิกนะครับก็คือโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็ส่วนลดแล้วก็ของแถมเนี่ยรอคุณอยู่ที่วานิสสาคลินิกทุกสาขานะครับ
ลดมากค่ะแล้วของแถมแน่นจริงๆนะคะไม่แน่อาจจะไปเจอกันที่ฮ่องกงก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ่าได้เลย
เพราะแบบว่าสวยหน้าตึงเลยนะตึงแล้วก็ไปทำบุญที่ฮ่องกงเดินหน้าตึงกันหมดเลยสวยเลยเออนะคะ
ไปรับบุญได้เลยครับที่ฮ่องกงใช่
ฉันไปแน่นอน
สวยใสปลอดภัยต้องวานิสาคลินิกเท่านั้นนะคะแล้วก็เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง หก สี่ สี่ หรือ add ไลน์ด่วนเลย Official Line บอกคุณไว้เลยนะช่วงนี้คุณต้องรีบ add ไลน์เพราะว่าเขาชอบทำโปรโมชั่นกระทันหันนะคนคนนี้เขาเป็นคนทำ
เออแล้วก็ส่งเข้าไลน์เลย
เมื่อคืนฉันเปิดขึ้นมาอุ้ยถ่ายสองทุ่มเกือบไม่ทันแค ปชั่นให้เพื่อน
เออ
เรียกว่าใครไม่มี
เพื่อนซื้อ
Official ไลน์เนี่ยคุณจะพลาดทันทีเลยครับ
โอ้ พลาดมากคุณ
เออ
พลาดมาก
พลาดมากเขาขายราคาพิเศษสองชั่วโมงคุณต้องรีบนะคะ
อ๋อเหรอ
add ว่า อีนี่เมื่อวานเกิดไม่ทัน
ขายแค่สองชั่วโมงส่งผ่านไลน์แล้วก็จองกันเลย
เรียกว่า เรียกว่าราคาทุนนี่คือให้ลูกค้าได้จับจองโปรโมชั่นกันเลย
อยู่ดีก็ขึ้นมาด่วนพิเศษเพียงแค่สามทุ่มเท่านั้นอืมจ๋ารีบเลยค่ะ
อ๋อเหรออ่ะรีบ add เข้าไปค่ะคุณผู้ชมค่ะอุ้ยตายโปรโมชั่นเก๋เลิศนะวันนี้ขอบคุณคุณปาร์ตี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคุณปาร์ตี้
ขอบคุณครับพี่ท็อฟฟี่ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่แพตตี้ครับ
ขอบพระคุณวานิสาคลินิกค่ะเข้าไปใช้บริการกันนะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาค่ะเรื่องราวของเมาส์ศาสตร์ค่ะอาจารย์เจนรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ค่ะ เตรียมสายให้พร้อมค่ะ